ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง พิธีปลงบาปอันเป็นอริยะ ในหนังสือหมวดธรรม ฉบับเดรัจฉานวิชา หน้า 208 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ 24 หน้าที่ 269 ข้อที่ 157 ภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงพิธีปลงบาปอันเป็นอริยะแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจักกล่าว ภิกขุทั้งหลาย ก็พิธีปลงบาปอันเป็นอริยะ เป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า วิบากของปาณาติบาต เป็นสิ่งที่ชั่วช้า ทั้งในปัจจุบัน และในอภิสัมปรายะ อริยสาวกนั้น ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ย่อมละปาณาติบาต ย่อมปลงบาปจากปาณาติบาต ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า วิบากแห่งอทินนาทาน วิบากแห่งกาเมสุมิจฉาจาร วิบากแห่งมุสาวาท วิบากแห่งปิสุนาวาจา วิบากแห่งปรุสวาจา วิบากแห่งสัมผัปปลาปะ วิบากแห่งอภิชา วิบากแห่งพยาบาท วิบากแห่งมิจฉาทิฏฐิ เป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบัน และในอภิสัมปรายะ อริยสาวกนั้น ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ย่อมละมิจฉาทิฏฐิ ย่อมปลงบาปจากมิจฉาทิฏฐิ ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่าพิธีปลงบาปอันเป็นอริยะ